ได้ยินกะ ได้ยินกะ ได้ยินอะหยัง
ในวันที่เรารู้จักโลกแค่ในมุมแคบๆ เราอยากรู้อยากเห็นไปหมดทุกเรื่อง และผมก็โชคดี ได้โอกาสเห็นโลกมากขึ้น
เพราะในหลวงของเราทรงห่วงใยอนาคตของเด็กไทย ที่จะต้องมีการศึกษา เพื่อให้เติบโตเป็นกำลังที่เข้มแข็งของชาติต่อไป บริษัท TOT จำกัดมหาชน ขอน้อมเกล้าสืบสานพระราชปณิธาน ในโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของพระองค์
ไม่มีเด็กที่ไหนในโลกโชคดีเท่าเด็กไทยอีกแล้ว เพราะเรามีในหลวงที่ทรงห่วงใยเราทุกคน